ประสบการณ์ครั้งแรกของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะครับเข้ามาแถลงนโยบายต่อที่ประชุมรัฐสภา
ค่ะ
แล้วก็ได้ชิมลางบรรยากาศของการลุกขึ้นมาตั้งคำถาม ลุกขึ้นมาอภิปรายนโยบายของรัฐบาล ถ้าคุณผู้ชมสังเกตเนี่ยจะมีหลายเรื่องที่รัฐบาลจะใช้วิธีการยืนยันด้วยคำพูด
อืม
แต่ไม่ได้เขียนยืนยันลงไปในเอกสาร
หมายถึงตอนตอบคำถามมีตัวเลขมีอะไรที่คนเขาถามกัน
ใช่
แต่ในเอกสารไม่มี
อ่ะมันก็เลยทำให้ฝ่ายค้านมองว่าแบบนี้เป็นการกลัวการผูกมัดหรือเปล่าแต่ถ้าเราตีความนะการพูดในที่ประชุมรัฐสภาว่าจะทำให้ได้อย่างนั้นอย่างนี้มันก็เป็นการผูกมัดอย่างหนึ่งเหมือนกันถูกไหม
อืม ถูกต้องเพราะว่าทุกอย่างถูกบันทึกไว้หมดแล้วนะคะ
ใช่
ยังไงคนก็มองไม่ต่างกันเพราะออกมาจากปากคุณอยู่ดี
ครับเดี๋ยวไล่เรียงกันนะว่าฝ่ายค้านโดยเฉพาะพรรคก้าวไกลกับพรรคประชาธิปัตย์ตั้งข้อสังเกตเรื่องอะไรบ้างแต่ว่าล่าสุดเนี่ยช่วงเวลาเกือบเกือบสามทุ่มนะครับนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเดินทางกลับออกจากรัฐสภาแล้วคือท่านขึ้นพูดตอนแถลงเปิดประชุมทีหนึ่ง
อา ค่ะ อืม อา
นะประมาณห้าสิบนาที
ค่ะ
แล้วก็มาขึ้นชี้แจงอีกครั้งหนึ่งประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ก็คือชี้แจงในประเด็นที่เหล่าบรรดาคนอื่น
ตั้งคำถามใช่
ๆตั้งคำถามเอาไว้
แต่ตอนพูดตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นการลักษณะของการอ่านจากเอกสารเพราะฉะนั้นประเด็นก็จะไม่ได้แปลกใหม่อะไรแต่นี่ก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญทางรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับตอนที่ท่านเดินออกมาจากอาคารรัฐสภาผู้สื่อข่าวก็พยายามจะถามนะว่าเเป็นยังไงบ้างอย่างที่ฝ่ายค้านเขาออกมาระบุว่านโยบายไม่ตรงปกเนี่ย
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นายกยืนยันว่าก็ตรงปกทุกอย่างนะก็ตามที่แถลงไป แล้วก็มองว่าการทำหน้าที่ของฝ่ายค้านในการอภิปรายก็ต้องพูดต้องถามเป็นหน้าที่ของเขาตนก็เข้าใจได้
อืม
ผู้สื่อข่าวก็ถามนายกก่อนจะกลับเนี่ยนะครับบอกว่าให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่
ให้คะแนนด้วย เหรอ
เออท่านบอกว่าไม่ให้คะแนนก็แล้วกันเพราะตนไม่ใช่ครู ก็ง่ายๆแบบนี้แต่นี่คือภาพตอนช่วงเช้านะครับที่ท่านลุกขึ้นมาแถลงนโยบายทีนี้คนแรกๆคือจริงๆจะมีสวนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ขึ้นอ่านกลอนก่อน
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อา เป็นกวีใช่ไหม
<laughs> ใช่แต่ว่าถ้าจะจับเอาเนื้อหาสาระเนี่ยคนแรกคือคุณสิริกัญญาตันสกุลครับคุณสิริกัญญาเนี่ย
มีกวีด้วย ค่ะ
อภิปรายประมาณสักสามสิบนาทีนะแต่
อืม
คุณสิริกัญญาไปทำสรุปข้อมูลเป็นเพจขึ้นประกอบซึ่งน่าสนใจมาก
อืม
เอาดึงจากเพจที่คุณสิริกัญญามาทำเพื่อเปรียบเทียบนโยบายของรัฐบาลตอนหาเสียงกับนโยบายที่อยู่ในคำแถลง
ค่ะ อ๋อ
ทำไมคุณสิริกัญญาถึงบอกว่า เหมือนกับรัฐบาลลุงตู่เลยเพราะดูนะ
ค่ะ
ตอนหาเสียงบอกพักหนี้เกษตรกรสามปี
ค่ะ
รายได้เพิ่มสามเท่าตอนแถลงบอกพักหนี้ตามความเหมาะสม
อืม
รายได้เพิ่มอย่างมีนัยสำคัญ
สังเกตง่าย
นะ
ๆ ก็คือฝั่งที่หาเสียงจะมีตัวเลขเหมือนการันตีตลอดเวลา
ใช่ ผูกมัดเลย
แต่พอในคำแถลงตัวเลขหาย
นะครับ ค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยปริญญาตรี สองหมื่น ห้าพัน
อืม
ในคำแถลงค่าแรงขั้นต่ำเป็นธรรมเงินเดือนเป็นธรรม
เออ
ลดความเหลื่อมล้ำทุกครัวเรือนมีรายได้ไม่น้อยกว่า สองหมื่น ตอนหาเสียงในคำแถลงทุกครัวเรือนมีรายได้เพิ่มขึ้น
ค่ะ อืม
ตอนหาเสียงบอกเร่งรัดออกโฉนดแก้กฎหมายจัดหาที่ทำกินห้าสิบล้านไร่ ในคำแถลงบอกเร่งดำเนินการให้ประชาชนมีสิทธิ์ในที่ดิน
ค่ะ
การปฏิรูประบบราชการสะดวกรวดเร็วลดคอร์รัปชันตอนหาเสียงในคำแถลงใช้คำว่าปรับปรุงการทำงานของภาครัฐให้เป็นรัฐบาลดิจิทัล
ค่ะ อืม
มีอีกนะครับที่คุณสิริกัญญาเปรียบเทียบมาอ่ะ
โอ้
หนึ่งหมื่น บาทกระตุ้นเศรษฐกิจใช้จ่ายใกล้บ้านสี่กิโลเมตรในคำแถลงใช้กระตุ้นเศรษฐกิจเติมเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทอันนี้ก็ใกล้เคียงกัน
คำมัน ไม่เหมือนเดิมแล้วใช่ไหม?
อ่าแต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากนักอันนี้เข้าใจได้หนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์เรียนฟรีมีงานทำสร้างผลงานยี่สิบล้านตำแหน่งรายได้
อืม
สองแสน บาทต่อปีตอนหาเสียงในคำแถลงเหลือหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์สร้างงานสร้างรายได้
อืมๆ
การปราบปรามยาเสพติดหาเสียงเห็นผลในหนึ่งปี
ค่ะ
คำแถลงปราบยาเสพติดโดยเด็ดขาด
ไม่มี หนึ่ง ปีแล้ว
อ่าแก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ทุกที่ต้นตอแต่ในคำแถลงเป็นวาระแห่งชาติ
ค่ะ
มันก็จะถูกตั้งข้อสังเกตจะไม่ไปถึงต้นตอของมันหรือเปล่านะครับ
เออ อ๋อ
รถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายตอนหาเสียงในคำแถลงไม่มีคำนี้เลย
คือไม่มีเรื่องนี้เหรอ?
ใช่ไม่พูดเลยนะแต่เดี๋ยวมีรัฐมนตรีคมนาคมลุกขึ้นมาพูดลดราคาน้ำมันไฟฟ้าก๊าซหุงต้มทันทีตอนหาเสียง
ค่ะ อืม
ตอนแถลงนโยบายบริหารจัดการค่าไฟค่าก๊าซหุงต้มและน้ำมันให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมทันทีเนี่ยเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณสิริกัญญาบอกว่ามันไม่มีการชี้วัดมันไม่มีตัวเลขมีเป้าหมายหรือกรอบเวลาชัดเจนเพราะฉะนั้นจัดให้อยู่ในเกรดเดียวกับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ลองฟังคุณสิริกัญญาครับ
ค่ะ
แต่วันนี้นั่งฟังท่านจนจบ ซึ่งก็ไม่มีอะไรที่แตกต่างจากในเอกสารคำแถลงนโยบายที่ออกมาก่อนหน้า มีแต่คำอธิษฐานลอยๆ มีแต่คำกว้างๆ แบบพูดอีกก็ถูกอีก ขาดความชัดเจนของเป้าที่จะไปถึง ไม่มีการใส่ตัวชี้วัดที่เป็นตัวเลข ยกตัวอย่างของบารักโอบามาที่ได้พูดถึง พูดตอนที่เป็น first weekly address มีการตั้งเป้าหมายชัดเจน มีกรอบเวลาชัดเจน ตัดเกรดแล้วนะคะคำแถลงของนายกเศรษฐาดิฉันคิดว่าให้อยู่ในเกรดเดียวกับคุณประยุทธ์นะคะแล้วดิฉันคิดว่าคุณประยุทธ์อาจจะแถลงได้ดีกว่าด้วยซ้ำไป เพราะอย่างน้อยๆก็ยาวกว่านะคะที่น่าผิดหวังไปกว่านั้นนะคะพรรคเพื่อไทยค่ะที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนะคะมาตรฐานตกค่ะไม่ได้รักษามาตรฐานที่เคยทำได้ดีมากในสมัยของคุณยิ่งลักษณ์นะคะ